สวัสดี วันพุธ ตอนเย็นวันพุธค่ะ ออกข้างนอกอีกรอบหนึ่งหาของกินกันเพราะว่า พักนี้เบื่อทำกับข้าวมากเลยเพราะว่าทำอะไรแล้วยายก็ไม่กินเนาะ ไม่กินก็ไม่รู้จะทำทำไมก็สู้ออกไปซื้อกินกันดีกว่า ตกลงก็ออกไปด้วยกัน เมื่อวานนี้เข้ามาปรากฏว่าพอกลับเข้าบ้าน รีบเดินเข้าห้องน้ำกางเกงเปียกหมดเลยดีนะไม่ฉี่เลอะบนรถอะวันนี้ก็เลยให้ไปนั่งฉี่ก่อนที่จะออกข้างนอกนั่งรถไปเรื่อยๆก่อน ตามไปด้วยกันนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกัน ต้องดูความสวยก่อนค่ะโอเค let's go ลุงฉาสตาร์ทรอก่อนเลยโอ้ go get your mask I go get my mask too ลืมหน้ากากค่ะ นั่งอยู่บนรถก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นอกจากว่าออกข้างนอกก็จะใส่ รีบเดินรีบจ้ำยายเขาก็ใส่หน้ากากไง Can you? No. Let me see. Okay, let's go. เอาหมาไปด้วยเผื่อหมาอึ อุ้ยร้อนไปไปนั่งนู้นนั่งนู้นไปนั่งนู้น ไปนู้นไปตรงนู้นอย่าเพิ่งนั่งตักก่อนเลย ร้อน รู้อะไรเปล่าแว่นหาย เมื่อวานไม่รู้ทำแว่นหายไปไหน หายอยู่ด้วยเลย อันแรกก็หายไปทิ้งแล้วเสียดายมากเลยนี่อีกอันละ เมื่อวานลงจากรถเห็นไหมขยะเต็มเลยรถสงสัยจะเอาใส่หย่อมใส่ไปในถุงขยะแน่เลย เดี๋ยวกลับไปต้องไปหา ไม่ใช่อันนี้นะคนละอันกันเพราะว่าเมื่อวานใส่อันตรงนี้มันเป็นรูปหัวใจอ่ะ อันนี้ลุงก็หยิบมาให้จากข้างหน้าอันนี้จะติดรถอยู่ตลอดเวลาค่ะ นอนสบายแล้วเจ้าหมา คนละอย่างกับเมื่อวานนั่นเลยเมื่อวานมีแต่ต้นไม้ ขับรถมากินร้านนี้
Looking good. Hang on.
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยค่ะ กินไก่แล้วก็บิสกิต บิสกิตเจ้านี้อร่อยค่ะ ชื่อร้านนี้ Church Chicken ยายกำลังกินอยู่นี่แหละนั่งกินกันแบบนี้ค่ะมื้อเย็น มาจอดตรงร้านขายของไทยนะคะร้านนี้คือร้านขายกับข้าวไทยค่ะ ก็แวะซื้อมะละกอซื้ออะไรด้วยเพราะว่าอาทิตย์นี้ว่าจะทำข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างให้ลูกกินกันค่ะ แดดจ้าเลยนะ แล้วป้าแอนก็ขอกินก่อนนะ บิสกิตอร่อยค่ะ แล้วก็ชอบกินปีกไก่มากด้วย หมาตัวนี้เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยแทะกระดูกไม่เคยให้กินกระดูกเลยป้าก็ไม่กล้าให้กินนะกลัวมันติดคอ อย่างเงี้ยค่ะนั่งกินกันบนรถแบบนี้เลยเพลินดีค่ะ นี่อาหารมื้อเย็นของทุกคนนะคะวันนี้มี บิสกิต mashed potato แล้วก็อะไรเอ่ย coleslaw mac and cheese แล้วก็ไก่ทอดค่ะนั่งกินกันบนรถนี่เลยแหละแต่ละคน เนี่ย ขับไปก็กินไป เอายาหยุดกินแล้วเหรอ กินไปก็ นั่งรถเที่ยวไปด้วยลุงพาขึ้นเขาค่ะ ใส่แด ไหนๆขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายรูปหน่อยอันนี้สงสัยจะเป็นแอปเปิลเขียวนะคะเนี่ย ปกติแล้วป้าจะมาที่นี่ทุกปีมาเก็บแอปเปิลกันค่ะโอ้ตกตรงที่พื้นเต็มเลย ที่นี่เป็นที่สำหรับท่องเที่ยวค่ะยายไม่เคยมาที่นี่เลยเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ข้างบนนี้ก็เขียวชอุ่มพุ่มไสว อากาศตอนนี้ 88 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะมันกี่องศาเซลเซียสเนาะ ลุงจะเอาหมาออกมาฉี่ เดี๋ยวจะอึก็มีที่อื่นนะมีถุง ห้ามเดินไปไกลเดี๋ยวเขาต่อว่าเอา เราเข้ามาแล้วคือไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะเอาโอ้ยปวดอึมันตายละ โอเค เตรียมถุงเลยค่ะ She doing poopy. Your baby doing poopy. <laughs> พนักงานอ้างเหว่งตามเก็บขี้หมาค่ะ คงจะปวดมานานแล้ว เรียบร้อย <laughs> ดีนะเอาถุงมาเนี่ย สุดรักสุดสวาทของลุงฉาเลยเจ้าตัวเนี่ย แล้ว เดี๋ยวก็ต้องเอามาป้ายกางเกงเขาแน่เลยเดี๋ยวมานั่งตักเขาอะ <laughs> เอากระดาษเช็ดให้ก่อน เอากระดาษเช็ดให้ก่อน เพราะเดี๋ยวมานั่งตักเขาแล้วก็เลอะ
เดี๋ยวจะมาเช็ดเดี๋ยวจะอุ้มให้
โอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้วลงได้ค่ะ ตอนนี้เราลงเขาแล้ว ลงมาเก็บเบอร์รี่ค่ะ
Blackberry.
No red berry blackberry ถึงฤดูที่เขาเก็บกัน ลูกไม่ใหญ่นักนะคะ อุ้ยข้างในใหญ่นะ แต่ว่าหนามเยอะอ่ะ ไม่คิดว่าจะมาเจอนะ เอื้อมเก็บ เนี่ย นี่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆไม่เก็บ เข้าไปเดินข้างในนู้น อู้เยอะมากอ่ะ ไม่ได้เอากล่องอะไรมาใส่ไม่คิดว่าจะมาเจอไง เนี่ยแต่จะหยิบแล้วกินไม่ได้อุ้ย กินเลยไม่ได้นะเพราะว่ามันมีขนต้องล้างแล้วติดคอตาย นะ ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าหมาตัวนี้กินโค้กติดใจเอ้า ติดใจกินโค้กตายแล้ว อย่าเลอออกมานะเหม็นตายเชียว หมาเลอจะเหม็นไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้ลงแล้วจ้า2 วันแล้ว ออกมาข้างนอกไม่อยากอยู่บ้าน แต่ทั้งคนทั้งหมาเอานั่งรถเที่ยวหมด ทางกลับแล้วค่ะ อยู่ใน ที่ต้นสนนะสวยมาก กินกันอิ่มแล้วยายเตรียมตัวขึ้นเตียงแล้ว <laughs> ทุกคนอิ่มทั้งคนทั้งหมา Home Sweet Home
Home sweet home.
ถึงบ้านแล้วจ้า
Home sweet home.
โอเค ถึงบ้านอย่างเรียบร้อย
Sweet home.
แว่นตาแว่นตา ยายบอกให้เดินเข้าบ้านเดินเข้ารถใหม่ Go ahead. <laughs> Go back inside, I help you, okay? รู้เปล่าเจออะไรนี่ นี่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  นี่เห็นไหม เห็นไหมแว่น อยู่ตรงนี้ อย่าอย่าอย่า <laughs> เจอแว่น <laughs> ทิ้งอยู่ในขยะ ดีใจค่ะที่เจอ พี่สาวให้เนาะไม่อยากหาย ดีใจจังเลย
เจอไหม
เจออยู่ในขยะ อยู่ในขยะเฉยเลย ดีใจ <laughs> จบสักทีหนึ่ง โอเคค่ะ เข้าบ้านเรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย